มาตามตัวเลขแนวทางของพ่อโง้นเซียนใบ้ครับ เอฟซีผม กำลังปั่นจักรยานมาครับ เอฟซีผม มาแล้ว มาแล้วครับ เอฟซีผม พ่อโง้นนะครับเนาะ มาแล้ว มาแล้วครับผม เออ มา เออ เออ โอ้ เครียดหลายว่าซั่นว่า ซื้อ 32 ว่าซั่น เออ 31 บ่ซื้อ เออ เออ เฮ้ย โอ้ ไปบอกเขา 31 เขานับเงินเป๊ะๆ
ป้าโทษ
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ บอก 31 บอกคนมาตัดเลยติ
เออ ถืกเบิดบ้านเจ้าของซื้อ 32 ว่าซั่น
เออ โอ้
โอ้ เอา
รอติดตาม
ครับผม มาแล้วพ่อโง้นครับ เอฟซีผม เซียนใบ้นะครับเนาะ เออ ติดตามไปพร้อมกันครับ ไปครับ เอฟซีครับผม ไปฟังเพิ่นสิออกลีลาแบบใดมื้อนี้เนาะครับเนาะ สำหรับพ่อโง้นครับ โอ้ เออ ไปนั่งไส ไปนั่งเฮียนหน่อยบ่ เออ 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 ไป
เราบอกเขา 31
เอ๊ะ โอ้ นับเงินเป๊ะๆ เงินกองใหญ่ๆ พุ้นน่ะ เต็มเลยครับ ไอ้ที่ผมพุ้นน่ะ เบ้ย โอ้ นับเงินเป๊ะๆ โอ้โห โอ้
หมดแล้ว
โอ้ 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 ให้ไปทีแรกบ่เข้าว่าซั่น
เออ
โค้งสุดท้ายแล้วค่อยได้
เออ
โอ้
ถ่ายฮอดรูปเงินมาให้เบิ่ง
กองสุดท้ายเขาบ่ได้มาตามเนาะ
สุดท้ายบ่ได้มาตามเด้
โอ้ ได้โค้งสุดท้ายติ
ได้โค้งสุดท้าย
31
แม่น
โอ้
โอ้ ผู้นั้นรับเงินจากผู้นี้แล้ว โอ้
แน่นอน แน่นอน
ยอดมากว่าซั่น เออ 31 ตรงๆ เลย
เออ
ใครตัวบ่แจกสามตัว
เอา รอนำกัน ได้มาแล้ว
นั่นแหละ
พ่อโง้นครับผม
ต่องวดแล้วพี่น้อง
เออ
ได้ต่องวดแล้ว
ฮะ
บ่มี บ่มี เออ
อ๋อ โอ้ สามตัวนี่เขียนใส่เทิงๆ พุ้นนี่
แม่น
โอ้ บ่เว้นหม่องให้เราเขียนไว้ เออ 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 นั่นละ
ห้า
7557 ของเรา 7557 โอ้ย
แล้วกลับฝั่งในตัวนะ เลขปกติเราเรียนมันบ่หลายตัวนะ เดี๋ยวมันแค่ตัวสองตัวนะ
มันจังบ่ยาก
เออ บ่ได้ถามยากว่ากลับบ่กลับ
กลับบ่กลับ บนบ่ล่างบ่
เออ
วุ่นวายเพิ่นว่า
เออ
จวดจาดโลด
63
เออ เออ
เอาคักๆ ได้หมดเลย 97
เอา แห่งว่ามีสามหางกลับเอาแล้วมีหกหาง เออ วงกลม 63
โอ้
79 เออ
สามตัวเดียวกันนี่ ชุดนี้เด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงแล้วมา หาตัวใส่กันแล้ววะพี่น้อง
โอ้ ก็กำลังคิด กำลังคิด
โอ้
โอ้ ดับเลยครับบัดนี้ เออ เออ
เดี๋ยวที่ว่าสั่น หัวหมงด้วยบ่
เออ
นี่บ่รอดแล้วว่ะ ไปใส่ใส่เลยแล้วว่ะ
<laughs>
แปดเด้อ แปดอยู่หลักร้อย หาสองหลักไปใส่เท่านั้นแล้วว่ะ
โอ้ เดี๋ยวสามตัว
แม่น วันนี้สิเอาสามตัวแตก ครับพี่น้อง เอฟซี หน้าที่ระทึก รุ่นเอาสามตัวใส่เลย
เออ เออ
เออ ตัวเดียว
เออ
เออ หลักร้อย มีแต่แปด
เฮ้ย โอ้
มีแปดตัวเดียว
แปดถึงนอกบาท
แปดเนาะ ยังละบาท
แปด เดี๋ยวหาหมองก่อน
ไปใส่อีก
มีผีกระซิบ ผีกระซิบ มีผีกระซิบ โอ้ มีผีกระซิบพี่น้อง
โอ้ บ่ผ่าน คือบ่ออก
เออ
นี่ก่อนแล้ววะ
โอ้ ไปถามก่อน ไปถามก่อน
โอ้โห
โอ้ ไปถามภูมิก่อนท่านว่า
โอ้
หาภูมิ
ไปหาขึ้น
เออ
รอหาภูมิแล้วก่อน
โอ้ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว บาดนี้
ได้แล้วพี่น้อง
คือบ่ออก จังหน่อย คือบ่ออก
เออ
เออ
ปาดโอ้
โอ้โห มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ กระซิบเนี่ยบ่
เออ กระซิบบอกเลย ต้องไปข้างพุ่นว่าซั่นว่า
เอาแล้วพี่น้อง ได้สามตัวแล้ว ได้สองตัว ได้ 68 มา
เออ
อีกตัวหนึงเอาตัวใดสั่นแล้ววะ
โอ้
เขาเสียวสามตัวเด็ดๆ เลยพี่น้องวัน ปากกาจดแล้วพี่น้องเอฟซี
เออ
867 ไอ้หยัง
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วต้องไปเอา
โอ้โธ่ จูดขึ้นก่อน
เออ พอฝันก็เลยจำบ่ได้ว่าซั่น เออ เขามาบอกอ่ะ เออ 57
วงกลมเลย
วงกลมเลย เออ เน้นๆ คือ 57 63 กับ 79 สามตัว 867 โอ้ 67 97 ครับ
ตรงเลย
ผม ตรงๆ เลย โอ้ กลับไปกลับมา
ไปกลับมานำเด้อพี่น้อง
นะครับ เอฟซี ผม ต้องดูสัญญาณมือด้วยนะครับ ว่าบอกอะไรนะครับเนาะ บอกให้กลับไปกลับมานะครับ เอฟซี ครับ โอ้ แต่ว่าจำบ่ได้ ย่างไปต้องไปถามภูมิข้างบ้าน
โอ้
ถามภูมิเราก่อนเด้
กระซิบกันเลย
กระซิบกันเลย บอกให้เลย
กระซิบกันสดๆ เลยนะ
โอ้ อ่ะ ฟังเบิ่งนะครับเด้อ
เราบอกกลับหัวนำเด้อพี่น้อง กลับหัวจากเป็น
จาก 8 67 เป็น 97
แม่น
โอ้
กลับหัวนำเราอะ 897 จังซี่นะ
อ๋อ
มาตัวข้างมันพี่น้อง
แต่ว่าตัวเน้นๆ โอ้ เป็นตะงึดตะยาง ย่างออกไปถามภูมิอยู่ข้างบ้าน เออ เออ หมุน เออ หมุนกลับเอา เอา ฟ้าวแคปหน้าจอเด้อครับ เอฟซี ครับผม
หาโชคหาหมานเนาะ
ครับผม ทันกับทัน บ่ทันนะก็แล้วเด้นี่
บ่ทันก็จวดจาดโลดเด้อพี่น้อง
บางทีจับกล้องนำจนวิ่นเด้ครับ เอฟซี ครับ เออ
เออ
เออ อวยกล้องนำจนวิ่น อ่ะ เอา โชคๆ มันๆ ครับ เอฟซี ครับผม
พี่น้อง เอฟซี เลิกลากันเราว่าเดี๋ยว
โอ้ เอาไปว่าซั่นว่าได้แล้ว ไปว่าซั่น
ได้แล้วไป
เออ เออ
ฮะ
โอ้ ได้ผู้เดียว ได้ผู้เดียว 31 อันหนังงวดที่แล้วนี่
นี่
เออ เออ นั่น นั่น
เออ แน่นอน แน่นอน
เออ 6 3 นี่
เออ บ่
โอ้ เออ โอ้โห เออ เอา เอา โชคๆ มันๆ ครับ เอฟซี ครับผม
โอ้โห